อ่ะ มาต่อกันอีก ผมได้ทำคลิปไว้บอกว่าเนี่ยวิธีทำคลิปลงบนวิธีทำคลิป Roblox บน PC เนี่ยฮะ สมมตินะ ผม เดี๋ยวนะ อ่านนะ สมมตินะว่าผมกำลังจะทำคลิปอยู่ใช่ไหม ให้ผมก็เข้าไปที่สร้างแล้วจะให้เข้าไปที่อัปโหลดวิดีโอ แล้วหลังจากนั้นใช่ป่ะ มันก็จะโผล่หน้านี้ ให้ไปเลือกไฟล์นี่ แล้วก็เลือกว่าคุณจะรูปเลือก รูปภาพอะไรหมายถึงวิดีโออ่ะสมมตินะเพื่อนหนูผมเลือก intro Among Us อ่ะสมมตินะผมก็เลือกเลยประมาณนี้ ส่วนไอสองอันนี้คือมันจะเป็นแบบ วิดีโอนี้เหมาะสำหรับเด็กหรือเปล่า หรือวิดีโอนี้ไม่เหมาะอะไรช่าง อ่ะว่าผมเลือกไปตรงนี้แล้วจากนั้นก็ถัดไป ไม่ต้องสนใจครับ ถัดไปเลย ถัดไป หลังจากนั้นวิดีโอใช่ป่ะคุณจะเลือกแบบไหนระหว่างสาธารณะหรือและไม่เป็นสาธารณะ แล้วก็สาธารณะ ผมเลือกเป็นสาธารณะครับ โอเคแล้วผมก็กดไปเลย รอก่อนครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ไอคลิปที่ผมทำเนี่ย มันก็จะอยู่บนช่อง YouTube ของผมเลยครับนี่เดี๋ยวผมดูนะ นี่ช่อง YouTube อะไรจากนั้นใช่ไหมนี่ อยู่นี่ไง โอเค เรียบร้อย มีแค่นี้แหละ คลิปแค่นี้ Bye yes.